สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวนะคะ เป็น Isuzu D-Max Cab นะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ เป็นตัว แซด วี Cross นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เลขไมล์ เก้าพัน ปโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า warranty ศูนย์ป้ายแดงยังอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องห่วงในการบริการหลังการขายเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คนซื้อประวัติดีนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เงามากค่ะ สะท้อนแสงนะคะ ลูกค้า มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างคิ้วกันสาดนะคะคันนี้ นี่ใหม่มากนะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ลูกค้า มีกล้องมองหลังด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ ว่าเขามีออปชันอะไรบ้างนะคะสำหรับคนคันนี้นะคะ ลูกค้าประวัติดีใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ มีฟรีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีฟรีบริการส่งรถทั่วประเทศไทยด้วยนะคะ ลูกค้า รับเงินสดกลับบ้าน ห้าพัน บาทนะคะ นี่ค่ะ ภายในก็จะเป็น ระบบไฟฟ้านะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เกียร์ธรรมดาจอ ดี วี ดี นะคะ นี่เบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าอ่ะ นี่ค่ะ แคปเปิดได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามพลอยได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ พี แอล โอ วาย จุด อี ดี นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หก สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามพลอยได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ